อันไหนอะออกเดินทางให้ดูอันไหนอะอ๋อ
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีพีชาวชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็คือ
ไปพูดดังๆดี
อะไร
โอเคครับก็สวัสดี
เหี้ยเปียก
มาถึงมาเนี่ยแหละสันดานนี้อะไรไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเกรงใจเขาก็คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อนนะครับก็คืองานวันเกิดของมาลีสวยมากนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวผมเนี่ยออกมาช้านิดนึงก็คือวันนี้เนี่ยวันที่สามกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับทุกคนก็ไม่ใช่แค่วันเกิดของเพื่อนผมนะครับก็เป็นวันเกิดของลูกผมด้วยนะครับเพิ่งเป่าคงเป่า
เออ เอามึงเอาน้ำก่อน เป่าโค้งเป่าเค้กเลยเหรอ เอ้ยสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่ดูเลย
เป่าเค้กแล้วออกมาช่วงประมาณสี่โมงครับตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วก็เพิ่งถึงถึงไหนรู้ไหมในที่ไหน
เออตรงนี้ที่พักพักนอน
จะบอกให้นะเวลาไปไหนกับไอ้เปียกเนี่ยหลับทั้งคืนคือไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าคนอาจจะขับรถตรงตรงนี้ถึงไหนแล้วไม่สนใจหลับอย่างเดียวนะครับเอางี้
อ่ะก็มีที่นอนก็นอนดิ
มึงมึงไปดูดิวดิวหลับไหม
รับ
อ่ะมึงมึงพาบังพากล้องไปดูนี้
เอ๊ะแต่งตัวโคตรเท่อ่ะเอ้ย
<laughs>
เอ้ยเก่งกว่ากู
หลับเนี่ยดิวหลับดูดิหลับฟังนะ
มึงอะหลับคนเดียวไอ้ดิวมันไม่หลับหรอก
ไม่ตอนนั่งอะหลับแต่ตอนถ่ายคลิปมาตื่น
เออ
อะไรหนูไม่ได้หลับตัวเองตะโกนดังๆจนรบกวนสมาธิพี่คะขอโทษ
อ๋อ ไอ้เปียกอันนี้ขอถามเลยนะสไตล์แต่งตัวนี่คืออะไรเนี่ย
เอกา
ไหนไหนเย้ ไอ้
หันหลังดิหันหลังดิ
เขาเรียกว่าอะไร fit check fit check อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เสื้อเสื้อเท่าไหร่
อันนี้หกร้อย
อ่ากางเกงกางเกง
เกงสี่ร้อย
อ่าถุงเท้าถุงเท้า
รองเท้าเอ้ยถุงเท้าห้าร้อย
แล้วรองเท้าล่ะ
ห้าพัน
โอ้โห อันนี้เขาขโมยใครมาวะเนี่ย
ยืมมาครับ
fit check fit check
พี่เชฟพี่เชฟพี่พี่เชฟพี่เชฟหน่อยมามา
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับเราเจอกันที่โคราชนะครับทุกคนโอเค
Two hours later.
ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ถึงที่โคราชแล้วนะครับก็คือวันเกิดเพื่อนผมนะครับซึ่ง
อ๋อมึงแดงสั่งโทมเหรอ
ใครมาวะ อ้ายพ่อผมมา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 
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันเกิดใครครับเนี่ย
ที่ไหนเนี่ยน่าจะหลังน่าจะหลังแรกปะ
วันเกิดมาลีครับหรือว่า
อ่าแต่ว่าดูสนุกจัดเลยเนาะออกไปนั่งอยู่สองคน
พี่ไม่ได้ไปพี่ไม่ได้ไป
ที่เหลือนู่นเดี๋ยวกัญชามั่งเดี๋ยวอะไรมั่ง
เอา ไอ้เหี้ยบึกลง stream ทำไมอ่ะ เอาไอ้บึก โอ้ยเหี้ย แล้วมันลงทำไมคุยลงคุยกับสาวไอ้สัตว์ คุยลงคุยกับสาวไม่มีเหี้ยเลยคือไม่ต้องคิดอะไรเลยคุย งอมไง พอเลทให้มันดู make friend ครับไม่ใช่เอาดู make friend ครับได้ดอกคุย มีปัญหาเหรอมันมีแค่เรื่องเดียวมันไม่สบายอ๋อ อ๋อสาวงอมอ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรน้องอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่รับจบให้
โอ้
กูตึมครับ
ยแต่อันนี้ดีอันนี้โคตรดีเลยอ่ะอันเนี้ยกูชอบเลยจริงๆมึงต้องไปซื้อนะเว้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมาลองเนี่ย
เอ้ย
โอ้ติดเหลืองละ
อย่า
<laughs>
พูดถึงว่านี้ดีนะ
ดี
ให้พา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 ไปเดินชมงานหน่อยเจ้าของงานเอออ่านี้ห้องอะไรครับอันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ได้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 ครับ อันไหนครับอันนี้คือแบบเอาไว้ทำอาหารแบบว่าไว้ต้อนรับแขก
ตรงนี้คืออะไรครับ อ่า โอ้ยกูแหย่งกันเนี่ยเพื่อนกูแหย่ง
โอ้โห
กูแหย่งไม่เอา
ไม่อันนี้คือเอามาไว้แบบว่ากินตอนเช้า
โอ้
ไอ้สัตว์ ตอนแรก ตอนแรก กูนึกว่ามีเชฟ ที่กูโอ้โหตอนแรก กูนึกว่ามีเชฟจริงๆมาอีเหี้ยรูปปั้นไอสัตว์เนี่ยตอนแรกกูนึกโอ้โห
เอาไว้ทำอาหารแบบ
ไอ้เหี้ยไม่มีเชฟมาให้ทำกูตกใจกูโอ้โห ไอสัตว์ ตุ๊กตา ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามีเชฟให้ทำคิดคิดเหมือนกันป่ะคิดเหมือนกันป่ะกูโหไอ้เหี้ยโหดว่ะมีเชฟให้ทำไอสัตว์ตุ๊กตาหัวข่วยสัตว์
แบบว่า
อ่า
เนี่ยกูนึกว่ามีเชฟจริงๆกูตกใจเลย เชื่อเหมือนป่ะ เหมือนเหมือนนะเว้ยเหมือนเหมือนมากนะ
ตอนรับแขก
โอ้ยกูแหย่งกันเนี่ยเพื่อนกูแหย่ง
เหี้ย
กูแหย่งไม่เอา
ไม่อันนี้คือเอามา
ทีไปเข้าตัวแข็งโอซิก็เหี้ยละ
ไว้แบบว่ากินตอนเช้าเบคฟาสต์
อ๋อเออเออถูกถูกอุ้ยแล้วนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
เอามาทำไว้เบคฟาสต์ อันนี้คือของสายฟ้า
แว็บแรกแว็บแรก
โอ้โห
ทอม
มาดูมาดูมาดูอันนี้คือน้ำท่อมของสายฟ้า
อ่า เอางี้คนดูเดี๋ยวผมต้องทดสอบความเป็นเพื่อนผมหน่อยว่าในตู้เย็นเนี่ยมีอะไรบ้างมานี่ โอ้ยโอ้ยอะไรครบหมดเลยนี่ว่า
อะไรวะน่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้ดูแลดีมากนะครับเนี่ยโคราชปีนี้โอ้โห นี่
รู้ว่าเพื่อนจะมาเพื่อนชอบ
หิวหิวหิว
เพิ่งโดนไป
หิว
เพิ่งโดนไปยาอย่า
หิว โอเค
เอาอันนี้ยังไม่อยากกินโชว์เพราะว่ากินหน้ากล้องไม่ดีมันจะติดเหลืองได้
โอเคไม่เดี๋ยวกูกินเองก็ได้
โอเคเออ
โอเค แต่ว่ามาวันเกิดเพื่อนทั้งทีอ่ะมันก็ต้องคนละแก้วนิดๆหน่อยๆ
ชาชาอิตัวเองชาเขียว
อ่าโอเค
เออ
แต่เพื่อนกินมาแล้วนะ
เพื่อนยังไม่กินเลยอ่ะนี่ของเพื่อน
มีน้ำแข็งให้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม
เอ อ
เย็นเจี๊ยบ
อ้าว ชนชนชนโอ้ยโอ้ยเกิดเพื่อนทั้งทีเนี่ย
สวยเพื่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับแฮชแท็ก happy birthday ข้างล่างด้วยนะคอมเมนต์อ่ะ
ที่ทำหน้าอะไร
มึงกินหรือมึงเอาทิ้งเนี่ย
เอาเอาดิกูกินแล้ว โอ้
โอ้โห เอาวันนี้พี่วันแรกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไป
อร่อยอร่อยใช่ไหมเดี๋ยวบอกบอกให้เด็กๆด้วยอย่าลืมไปหาซื้อลีกันนะอร่อยมาก
ไปเลย
เฮ้ยเสียจัดเลยนะอ๋อเพื่อนผมเมาแล้วเมื่อกี้เอาคือเอาจริงๆเมื่อกี้ผมนั่งกินกันมาพักหนึ่งแล้วนะครับเอ้ยพาไปดูหน่อยพาไปเดินดูงานหน่อยครับพามีมีแขกแขกที่ไหนมั้ง
อ้าวครับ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 
มีแขกที่ไหนมั้งครับตอนนี้นะ
โอ้เงียบกริบอย่างกับป่าช้าเลยครับดูเนี่ย
ไม่เขาอยู่ข้างนอกกันยังไม่ถึงเวลาโอ้ย เฮ้ย
เอาสักวีเอียเลยมึงกิน
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อุ้ย
ถามมันกันนะครับ
รีวิวบ้านหน่อยรีวิวบ้านหน่อย
อ่ามึงฟังกูก่อนอันดับแรกถ้าเราจะรีวิว
โอเค เออ
เราจะไปรีวิวข้างนอกหรือข้างในก่อน
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เพื่อน
ใช่
โอ้ยมือยาวนะมาลี
ข้างนอกก็ได้ ข้างนอกมารีวิวข้างนอกเดี๋ยวรีวิวข้างใน
รีวิวข้างในก่อน
จ้า
อยากได้ไหม
ดูมาลีทำดูดูมือดิดูมือดิ
เอ้า โอ้โห
เอ ก็เนี่ย
ก็
เอาครับ
ก็พี่น้องอ่ะเทเหล้าใส่พี่พี่ก็แบบ นี่ไม่ค่อยอยากกินหรอก เดี๋ยวหนูโตขึ้นเนาะใหญ่ไปหมดทุกอย่าง
หมอหมอ อันนี้หมอจากไหนได้แนะนำหน่อยนะ
อันนี้เป็นหมอจากพัทยาเวลา ผมไปพัทยาคนนี้จะดูแลผม เรื่องการเป็นหวัดหรือไม่สบาย
วันนี้คนไข้ไม่ป่วยโอเคอันพาไปดูโอ้โหข้างนอกอยู่อยู่กันเต็มเลยเพื่อนดูดิโอ้โหสนุกจัดเลยอ่ะ
ดูไอ้เวลานี่กินเต็มปากเลยเนี่ย
ไอ้เขือไอ้เขือไอ้เขือ
ใหม่อูห้าซ่าสองรสในหนึ่งเดียว
Samsung Galaxy Tab เอส เก้า ทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่เนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเมาแล้วไปไหนเรื่องไปไหน
ไปข้างนอกไง
โอเคพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านดู บ้านคืนเท่าไหร่นะที่ที่ที่บอกมา
สี่หมื่นแปด
โอ้โห
รวมค่ามัดจำไหม
อ่าไม่รวมครับ
โอ้โหแล้วรวมค่ามัดจำเท่าไหร่
แพงนะ
ป้าได้
โอ้โห แต่ว่าบ้าน
คุยยูทูบไม่ต้องเข้าแชท กูเป็นกูเป็น ซี อี โอ กูมีอยู่แล้ว YouTube Premium อะแต่ถ้ากู sign in ไปอะ ข้อมูลถ้าข้อมูลความลับหลุดอะ เกี่ยวกับเรื่องเมลเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของกูเนี่ย กูต้องรับผิดมึงรับผิดชอบให้กูไหมไอ้เหี้ย กูไม่ได้ sign in มันคือเครื่องไลฟ์สด มันคือเครื่อง stream มันต้องไม่มีข้อมูลอะไร กูก็มี account อะที่มันเป็นที่มันเป็น YouTube กูมีต้องสามตัว เออ เว้ย เหี้ย เข้าใจป่ะคือเราต้อง sign in ก็คือเราไม่ได้ sign in ไว้ไง
บ้านมันใหญ่อยู่คนดูอุ้ยแม่สวัสดีครับ แม่ แม่ยังดูสาวอยู่เลยเนาะเพื่อนแม่แม่ยังสาวอยู่เลย
ใช่ อันนี้แม่แม่ผมครับแม่ผม
ช่องอะไรนะครับ
พี่ก็ทำอีกเมลดิพี่ เอางี้ ตอนไปโฆษณา มึงก็ปิดจอกูไปก่อนพอโฆษณาใหม่มึงก็กลับมาดูใหม่คนส่วนใหญ่เขามีไม่ไม่มีใครเขาว่าอะไรมีแต่มึงนี่แหละว่ากู
แม่ช่องอะไรครับ
ครัวแม่แหม่มรู้
แม่มานั่งใช่ครับแม่มานั่งกินคนเดียวเหรอ
นั่งกินคนเดียวโดยไม่มีใครมานั่งกินกับแม่นะเจ้าของจะไม่มา
อยู่นี่แหละ
แม่เนาะ
นี่แหละเป็นสาวเป็นแซ่อยู่นี่แหละ วัยรุ่นมาจีบมึงว่าไงล่ะพวกวัยรุ่นมาจีบอีกมา
อันนั้นวงอันนั้นวงอะไรอ่ะ
วงคำเหลา
พาไปแนะนำหน่อยเร็วๆวันเกิดเพื่อนทั้งทีทำไมมานั่งกันตรงนี้ฮัลโหล เฮ้ย
ไอ้วาว
นักร้องเฮ้ยไม่ใช่นักคุยแนะนำตัวหน่อย
โอเคครับผมมาขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้องที่น่ารักทุกท่านชาวเลสตี้ชาวไฮแบงค์ชาวพีบีชาวเอ็กอะไรด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เจอพี่พี่ไม่ได้มาวันแรกพี่ไม่ได้มาวันแรก
ทำไมมานั่งตรงนี้เพื่อนไม่ไม่เชิญน้องๆเข้าไปกันหรือว่าเจ้าบ้านไม่ชวนชวนไหม
ไม่รู้นะ
ไปปุ๊บเป็นหวัดเลยนะเหมือนพี่เนี่ยพี่ไม่ไม่ว่าบ้านนะ
ข้างในมีหมอเหรอ
โอ้โหนอนหลับอยู่ เรียงคิวมายาอยู่
เอางี้บอกมันอยากกินเหล้าเพื่อน เออเอาจริงมันอยากกินเหล้า
เข้าไปปุ๊บล่ำเลยแก้วแรก
อยากกินใช่ไหม
มาปากสั่นปาก
เมื่อวาน
ไม่ไม่น้องไม่ไม่ไม่กล้าพูดนะกล้องเดี๋ยวไปกินทีเดียว
อ๋ออยากกินใช่ไหมมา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 ไม่มันอยากมันอยาก
ไม่ไม่ไม่และอีกตัวหนึ่ง
ใคร
กูจำได้
อ่าใคร
ตอนกูเล่นเกม หักหน้ากูแล้วก็เบรกกูทุกอย่างไอ้มืด มันเอาจากสภาแล้ว
เดี๋ยวกูมากูเอาเหล้า ให้ใครก่อนเพื่อนชี้เลยมึงชี้เลยเว้ยวันเกิดวันเกิดมึงยังไงมันก็
ก่อน
เอาไอ้นี่ก่อนมันอยากกิน
ไอ้โกเหรอ
ไอ้เบา
ไอ้เบาสองแก้ว
มาเร็วๆเร็ว
ฮะสองแก้ว
สังสรรค์
อันนี้อันนี้ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่อย่าพูดกินก่อนกินก่อนมานี่มากินหน้ากล้องด้วยงั้นมึงต้องกับมึงโอ้
ยแต่กินหน้ากล้องนี่ต้องเซ็นเซอร์นะ
ไม่ได้เซ็นเซอร์
อันนี้น้ำมีไหมน้ำ
เอางี้เอางี้ให้กินอันดับแรกกินแบบยูทูบเบอร์ทำยังไงแล้วตัดกินแบบยูทูบเบอร์ทำไง
มีอ้วกนะคุณ
อันนี้กินแบบยูทูบเบอร์นะกินยังไง
มึงเล็มๆกินฉิ
เอาลองกินดูมึงลองกินดู
ถ้ากินแบบ
ฉิวนะ
ถ้ากินแบบยูทูบเบอร์มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่ะ
มึงฉิวนะมึงมีอ้วกนะนั่นแหละ
แล้วไงต่อยูทูบเบอร์
โอ้
อยากกินอีกโอ้ยให้น้ำไก่เลยว่ะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่พอด้วยเปล่า
ไหวเร็วเร็ว
ไหวสองแก้วพอสองแก้วพอ
ไหวเว้ย
สบายสบายสบาย
เฮ้ยน้ำตาเป็นไรอ่ะ
ไหวไหวไหว
เออพี่ขอพี่ขอพี่ขอ
ไอเอ็มดีสู้ไม่สู้
เฮ้ยอยากกินอีกแก้ว
พายุพายุพายุ
ไอ้ไอ้บอกไอ้เว้ย
อ้วก กูว่ามี
เพื่อนนะนะวันเกิดมึงมึงรักใครในในนี้อีกมึงดึงออกมาดิ ดึงเลย
ไอ้ก๊อตก่อนสามแก้ว
บอกไอ้โก้ไอ้เหี้ย
มันไม่ไม่เพราะว่ามึงเป็นห่วงกูที่สุด
เออ
เวลาเมื่อกี้กูไปนั่งกินมึงเป็นห่วงกูชิบหายเลย
กูบอกว่าอะไร
เก่งมาก
เป็นห่วงกู เป็นห่วงกูเพื่อนกู
มันก็โตๆกันหมดแล้วเนาะ
แล้วแล้วแต่เลยแล้วแต่เพื่อนเลย
รักเขาไหนอ่ะ
เออเอาจริงไหมถ้าไม่ถ้าไม่ถือกล้องมาอย่างเงี้ยมันมันไม่กินกันนะเนี่ยพวกน้องๆเนี่ย
มันจะว่าแต่มันเลยกูด้วย
เออเก่งมากเอาใครอีกเพื่อนรักใครอีก
ไอ้โอ้กูรักมันห้าแต้มเลยคือห้าแก้ว
น้องใหม่น้องใหม่เจอกันครั้งแรก
ไอ้โก
รักมากโอ้ยรักไม่รัก
ไม่รักแบบไหนไอ้รักแบบไหนเนี่ย
วันเกิดกูอ่ะพัดลมมันซื้อมาให้กูอ่ะ
ไม่พี่ไม่พี่พี่ตาฟังผมนะคือเวลาพี่ stream ถูกไหมผมกลัวพี่ร้อนเว้ย
แนะนำก่อนแนะนำก่อนเผื่อคนจะไปติดตามเออ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโกลีครับน้องโกครับ
stream ไปไหน stream ไปไหน
ทวิตค่ายม่วงโกลีครับผม
อ่างั้นกินก่อนไม่ต้องพูด
ขายแป๊บเดียวเฮ้ยพี่ตาฟังผมพี่
เออฟัง
ผมบอกผมบอกพี่ว่าอะไร
กินก่อน
ไม่ไม่ผมบอกผมบอกพี่อะไรผมไม่กินเหล้าแต่วันนี้มันเกิดพี่ผมกิน
โอเคเออว่ะมันพูดมันพูดจริงมันพูดจริง
Nice.
ไอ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 ซุดดิไอซุดดิพระเอกพระเอก
ไปไปไป
งานไปงาน
มาหมดนี่เลยไม่ต้องรีแล้วเพราะว่ารีไปเนี่ยสองปิ๊ก
เอ้านี่เหรอตา
เออฮะยังไม่กินนะเนี่ย
หมดเลยเหรอ
ใช่น้องเอ้ยโบไปเอาอีกแบนหนึ่งมาดิโอเคน้อง
ใครกินอ่ะ
อ่ะถือด้วย
A few moments later.
แม่ครับขอขอแก้วหนึ่งได้ไหมครับ
แมวแมวเพื่อนแมว
แม่ครับแม่ครับโอ้มามาไปหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ไฮคิวซูเปอร์โกพลัสซีแบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดเลือกช็อปเลย
ของแม่แก้วละพัน
อ่ะได้ผมผมให้ได้
ให้แม่กินเหรอ
แปด
ให้แม่กินเหรอ
เดี๋ยวให้แม่กินแก้วหนึ่งไง
เออกับของแม่แก้วละพัน
เออเห็นไหมเดี๋ยวโอนให้เพื่อนเลยแก้วละพันนะครับแม่
ครับผม
โอเคครับตาก็บอกว่าถ้าถ้าเมาเขาจะเตะปากแม่ด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เคยพูด มันเป็นบาป
เออ
เออแม่เชื่อใคร
เชื่อลูก
โอเค
แม่ไม่กินเหรอ
เก่งมากครับแม่เอ้ยยังยังยัง
โอ้โห
ให้แม่แก้วหนึ่งได้ไหม
ได้
นิดเดียวพอแค่ครึ่งแก้วพอ
เฮียไม่มอมเราไหม
แก้วพอ
นิดเดียวบอกครับแม่อ่า
ครับผมอ่าอันนี้สุขสันต์วันเกิดของลูกชายนะคะ
โอ้โห
ของครับแม่ของครับ
มาลีสวยมาก อันนี้ดื่มเพื่อ
เออแม่สวยขึ้น
มาลีแล้วก็ดื่มเพื่อคิงนะคะอ่
ผมครับแม่
อืมครับ
า
โอ้แต่วันนี้กับข้าวอร่อยมากเลยแม่ทำอร่อยจริงๆครับอร่อยครับอร่อยครับแม่
ใช่ไหม มีน้ำเปล่าไหมอ๋อนี่ก็ได้
รีบกินเลย แม่รีบกินเร็ว
ทำไมอ่ะ
หนูจะให้พวกมันกินต่อ
<laughs>
ใจเย็นแหม
ผมว่าตาเขาก็รักแม่เลยถูกไหมครับเขาเขาพูดในนั้นหน้ากล้องก็คือการแสดงถูกไหมแม่
อืมหวานเจี๊ยบ
อืม
ว่าเชียบ
มึงเอา ไอ ซี กับ โอ ซี มามาดวลกันไหม
อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ว่าดิวหรือว่ามันม่วงชอบใคร
สวยพี่สวย
มึงแต่มึงต้องต้องดวล
ไอ้เหี้ยบึกอาการออกจัดเลยเหี้ยไอ้เหี้ยบึกพอพูดเรื่องดิวนะไอ้สัตว์กูขอกูขอย้อนไปนิดนึงกูเป็นคนแบบสังเกตนึกออกป่ะมันจะมีเจฟฟรีย์ฟรีแมนอ่านปากตอนที่แบบจูดเบลลิงแฮมอะ ด่าด่าไอ้เมสันกรีนวูดใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอ่านปากให้ดูนะ
ไหม
อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เห็นป่ะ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 มาดูสังเกตนะ
ไหม
อุ้ยเอาดิเอาดิ
เห็นป่ะอันเนี้ยเขาเรียกมีอาการ เนี่ยมาดูดิ
ดิวหรือว่ามันม่วงชอบ
เห็นป่ะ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  พอพูดมันม่วงปุ๊บอะดิวอะเห็นป่ะมันมีอาการตลอดมึงเคยดูมึงเคยดูนะมันมีอาการ
สวยพี่สวย
ดูดิดูดิดูดิเห็นป่ะดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะมีอาการ
มึงแต่มึงต้องต้องดวลดวลดวล
เห็นป่ะเห็นป่ะมันมีอาการมันมีอาการคนเหี้ยอะไรจะเป็นอย่างนี้ อาการออกจัด
ด้วยนี้นะ
เออ
เออ
มาดิ
มึงกลัวไหม
ไอ้นี่เห็นป่ะเห็นป่ะมัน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 ประมาทเนี่ยมันรู้สึกมันมันรู้สึกประมาทมันประมาท ไอ้เปียกไอ้เปียก เอาไอ้เปียกมา ไอซีโอซี
เออเก่งมากน้อง
ดีกว่ามึงกิน
เออเออเอาแบบกี่กี่แก้วกี่แก้ว
ดวงก็ไม่ค่อยแก้วเลย
ให้ ให้มันรู้เลยว่า โอ ซี หรือ ไอ ซี
ห้าแก้วเลยไหม
เออ
ไม่กูขอเป็นคนไทยได้ไหม
เออ
อ่าไม่มันเสียหน้า
ไม่มันเสียหน้าจริง
เออ
เชื่อพี่
อย่างเงี้ยกูไม่รับเป็นลูกเขยแล้วเอ้ย
มาดูดิมาดูหน้ามันดิมาดูหน้ามันดิ
เอาเลยห้าไปเลย
ห้าแล้ว
มึงมึงชนะมึงก็รอด
ใจมึงใจมึงให้ใจกับกูไว้น้อง
แบบเออพันยาว่ะโอเค
พันยาไม่เอาอ่ะ
มา
กลัวเล่าไว้ก่อนเลยกลัวเล่าไว้ก่อนเลย
กี่เป้ากี่เป้า
เป้าเดียวพอ
โอ้โหเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง เลย
เฮ้ย เก่งมากน้องเก่งมาก
ไม่ต้องห่วงได้ไหมมึงเสียได้ไหมเราเสียตลอดอยู่แล้วน้อง
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
เสียตลอด
ไม่ต้องห่วงเราเพิ่งเสียมาน้อง
อ๋อโอเค
เสียมาเสีย
กิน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 
หาแค่เองน้องหนึ่งอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนบัฟด้วย
ไม่น้อง
ต่อป่ะต่อป่ะต่อป่ะ
โหห้าแก้ว
ไม่เรียกน้องอีมาดิเรียกน้อง
ต่อ
เลยเหรอ
อีมาดิ
ป่ะต่อป่ะ
เออเออเออ
มึงเอากูไหมเชียร์
มาดิมาดิมาดิ
มึงเอาไหม
มาดิ
เดี๋ยวให้น้องกูกินก่อน มึงกูไว้ทีหลังมึงก็กูอีกยาว
มามามาต่อต่อไหมต่อไหม
มึงจะเอาเลยไหม
เออ
มาดิมาดิมาดิไม่มีอย่าเพิ่งท้ากันเดี๋ยวกูตาย
มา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 
เออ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 
สามเอาสามพอให้มึงสามพอแก้วสาม
เออ ไม่แล้วมึง
ไอ้เหี้ยนี่ตัวตัวชงเลยสัตว์ ตัวแบบ ในเกมเป็นยังไงนอกเกมเป็นงั้นอ่ะ ไอ้เหี้ย
จะกินทำไมอ่ะมึงไม่เป่าก่อนอ่ะ
เป่าไปแล้วโดนแล้ว
มันก็
ไม่เอาเล่นเป้าแล้วปะ
เป้าเดียวเป้าเดียวสาม
ไม่อ๋อแล้วแต่เลย
เออไปเลย
แล้วแต่โคตรโง่เลย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยแนทที่แก้วเราเป่าไอ้เหี้ย
ไม่เป้าเดียวสามเกมเดียวไปเลย
โอ้กินช้าเลยโอ้กิน
เออ
มึงเอากูไหม
ช้าเลย โอ้กิน
เออ
ฆ่าอะไรมาไอ้เหี้ยมา
ก่อนกินก่อน
เออ
มาดิมาดิ
เออ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
มึงเอาไหมไม่ไม่มึงเอากูเลย
มาดิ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 
เออเอาเอาดิเอาดิมึงเสียมึงเสียหมานะเสียเด็กนะของขึ้น
มาดิ
มาดิ เออมาเอาแก้วสัตว์มึงเอาอีกไหม มึงเอาอีกไหม อี หาแก้ววันนี้พอดีเอา
โอ้เยอะไป
เอาลองมีอาการ
เยอะไป
โอ้ยเปียกมีอาการไม่เกี่ยวหรอก
ไม่มึงมึงมึงสู้กันเองอ่ะมึงสู้กัน
อันนี้กูให้เท่ากับแก้วครึ่ง
เอออ่าแก้วครึ่งเออ
สองแก้วเท่ากับแก้วครึ่งสองแก้วเท่ากับสามแก้ว
สามแก้วอ่า
เพิ่งมาไงเพิ่งมาขอขอ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ้าง
อ่ะถูกต้องเพื่อนถูกต้องอ่ะกิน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 
อ้างเออไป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  เออโอ้ยพัทยาเรียกกระจอกเฮีย
อุ้ยเดี๋ยว
กูให้กูให้เทเลยเนี่ยกูให้เทเลยเนี่ยเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโกสวัสดีครับน้องสวัสดีครับคิดถึงครับคิดถึงครับน้อง
หนึ่งเอง นี่อันนี้แก้วที่สามนี่อ่ะแก้วที่สาม อันนี้
น้องน่าจะฟังเรื่องพี่ไปเยอะนะ <laughs> ไอ้เหี้ยโกไอ้สัตว์
แก้วที่สามมึงเอาอีกไหม
เออ
มึงเอาอีกไหม
เออ
มึงเอาอีกไหมมึงใครยังงานทำไม
เอาดิ กูไม่น่ามึงอ่ะเอาไหม
มึงยังแพ้กูอยู่เลย
มา มา
ไอ้เหี้ยเปียกแดกยังแต่แก้วแรกเนี่ย
เออ
ไอ้เปียกมึงเสียจริงอย่างเงี้ยถ้ามึงรีบกินอ่ะ
เจ๊กมึงจะเอาอีกไหม
เออ
น้ำขอน้ำหน่อย
สไปนะสไป
อะไรนะ
มาด้วยกันไหมเนี่ย
โอเค
น้ำขอน้ำหน่อย
สไปนะสไป
อะไรนะ เออ
ไอ้เปียกมึงเสียจริงอย่างเงี้ยถ้ามึงรีบกินอ่ะ
เจ๊กมึงจะเอาอีกไหม
เออ
น้ำขอน้ำหน่อย
สไปนะสไป
อะไรนะ
มาด้วยกันไหมเนี่ย
โอเค อ่ากิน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 
เอาอีกไหม
เออ
กินไปแล้วดิ
มึงยังไม่กินเลยเนี่ยไอ้กระจอก ผู้หญิงใน FiveM รู้ไว้นะครับไอ้พวก
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่เปาครับครับ
U U L หรือ ยู เอฟ อะไรเนี่ย
อุ้ย
ไม่มีหรอกมีตัวละครกับ FiveM มาไม่มีหรอกมีลมอ่ะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกเนี่ยกินดิ เอาอีนี่นี่นี่อันนี้แก้วที่สามนี่อันนี้แก้วที่ห้า
โอ้โห
เอาแค่นี้พอเอาก็ห้าแก้วไงอันนี้ให้กินแค่สามแก้ว
เยอะไปเยอะไป
เปียกมันไม่ได้เนาะ
เออไม่ได้
เขาจะเขาจะ
อันนี้แก้วที่ห้า
ไม่ผมต้องขับรถ
ไม่แก้วที่ห้าไม่ได้ขับ มึงจะได้เลิกซ่า
เปียก
เหงื่อแตก
มึงตอแหลที่โง่มากเลยขับรถดีอ่ะกิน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 
เออนี่นี่นี่แก้วที่ห้าโอ้ดู
โอ้ย
ไม่โกมันไม่ได้เลียไอ้โกมันพี่สนุกจริงๆก็ถ่ายไปโกไอ้โกไปอยู่ในเหตุการณ์มันสนุกมันสนุกจริงๆถ่ายไอ้โกดิเหี้ยโกฮากูไม่อยู่แต่กูปล่อยร่างสุดยอดของกูออกมาไอ้เหี้ยโกแบบมองกูอีกมุมนึงอ่ะ จริง
เอางี้เอางี้ขอขอวันเกิดเจ้าของนี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวกินกับน้อง
รอมือกัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชนะก่อนชนะก่อนกินก่อนกินก่อนไม่กินก่อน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 
เฮ้ยเพิ่งมาเพิ่งมา
กินกับน้องได้ไหมนิดเดียวเองเหรอนิดเดียวกินกับน้องได้ไหม
เออกินก่อนกินก่อน โอ้เททิ้งเมื่อกี้กูเห็นเนี่ย
ไหน
มันโง่มันกูไม่เห็นอะเปียกเลยเล่นกินนิดเดียวไว้กินนิดเดียวอะแค่สุดท้ายอะเร็วๆเอาดิ
ๆร่างทองซีโอ ร่างทอง
เดี๋ยวให้ไปกินกันต่อนะ
โอเค
เนาะ
เฮ้ยอยากอยากกินหรือเปล่าพี่ มึงอยากกินหรือเปล่า
เออลองแกล้งหันหน่อยดิ
อิ่มแล้ว
เอาเพื่อนลองแกล้งหันมาหน่อยมันจะทำอะไร
ผมเสียทรง
<laughs>
ไปอีกไหม
เออ
ไหนจะตอนไปพัทยาถามว่าอีกไหมเออเออเออ
เอ้ยเปียกอะไรนะอะไรนะเปียกกลืนกลืนกลืน กลืน กลืน
ลองกลืนดูถั่วพุ่งอ่ะ
รู้มือไม่มีใครได้ครับน้อง
พุ่งยาวอ่ะโอ้ไปกลืนในหน้ามันกลืนอะไรแหละพี่เออ
ใช้ชีวิตแบบจุกๆ เหมือนที่เคยคิด เพราะชีวิตคิดแล้วต้องใช้ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต
คุย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยมาไปนั่งข้างในดีกว่าเอ้ยชวนน้องๆไปนั่งข้างในเออ
เออ ไม่ไหวแล้ว เออนั่งไหนไปไปนั่งไหนไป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 
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเวลากิน
เออ
เพื่อนสักหนึ่งมันมันซ่าว่ะมึงเอามันดิ
ต่อไหมแต่ ไอ้เอเปียกมึงนอนห้องไหน
เรื่องกู
อุ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โกนน้องหรอก
อุ้ย เออ
ไอ้ในตู้เย็นมันมีนมกินนมแล้วไปนอนซะไป
โอ้โห
หน้าหน้าเรายังเด็กอยู่แล้วเราก็กินนมแล้วไปนอนเรากินไม่กินเหล้าหรอก
เปียก เปียกไม่ไหววะเปียกไม่ไหว
หน้าเรามันเสีย
เรามาชวนน้องๆเข้าไปกินโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเจอกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน
ไปเจอกันหลังแบบเป่าเค้กแล้วกันนะครับทุกคน
โอ้โหฟันยังฟันยังเหลือง โอ้ เค้กเยอะนะ แต่งานวันแรกพี่ไม่ได้ไป
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เขาว่างี้ ของเขาของเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อ่ะอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ก่อนอธิษฐานผมขอบคุณทุกคนที่ที่มางานวันเกิดแล้วก็ให้ทุ
โอเค
<laughs>
กคนสนุกชูแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ
อ่าเข้าใจอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
และ ไม่ต้องการแล้วขอแค่เพื่อน
โอเค
วันนี้
โอเคแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ไม่ต้องขอแม่
โอเคเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเป่ากูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อ
มันรักกันนะ
อ่าอันเนี้ยต้องยอมรับเราแบบแบบซื่อตรง
อืม
เราแบบวันวันไหนเรา
<laughs>
เอาแม่อยู่นี่
มันเมา <laughs> โอ้มันก็พูดแบบนี้เหมือนกันก็หวาน พี่เปาขอบคุณครับพี่ มันเมา
แม่แม่เข้ามาหน่อยครับแม่
ไม่บางบางครั้งเราแบบแม่
เอาคุยเสร็จ
เชื่อไหมหนูหนูหนูเคยหมดแบบไม่เหลือเลยนะแม่แม่กูอยู่ไหนวะ
แม่อยู่นี่แม่
นี้ นี้ครับ
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ครับ
หนูเคยขอถามคิงว่า
อืม
ขอยืมยืมหน่อยได้ไหมห้าหกแสนคิงบอกได้
อืม
ขอเลขบัญชีหน่อยเพื่อน
อ่า
มันมีไม่กี่คนนะ แล้วก็อันนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วกัน แล้วก็ลองลองไป
เออมันปกติเพื่อนอ่ะเป่าก่อน
ไม่ไม่ไม่ฟังก่อน
อธิษฐานก่อนสิ
มันจะมีไม่ไม่กี่คนที่เป็นเพื่อนที่รู้ใจ แต่เพื่อนคนเนี้ย
อ่า
เวลาล้มหรือว่าผมไม่มีหรือว่าอะไร
มัน
มันมีคนเนี้ยอยู่ข้างผมเสมอ ผมแบบโคตรแบบรักและไม่รู้จะพูดยังไง รักแบบที่สุดนะ
โอเค
อ่ะสามฟอดละ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอธิษฐานในใจอ่ะ
อธิษฐานในใจอธิษฐานในใจ
เราอยากได้อะไรแล้วก็
เอางี้เดี๋ยวผมอธิษฐานเดี๋ยวผมอวยพรให้เพื่อนแล้วกัน
อ่าโอเค
ขอให้เพื่อนมีความสุขมาก
อ่ะ
ไม่มีความสุขแล้ว
เอาเอามีเลยลูกอย่าคิดอย่างนั้น
ๆ ขอให้เพื่อนไม่มีอ่ะโอเค
ไปเอาบ้านไปเดือนหน้าไปเอาบ้านใหม่กัน แล้วก็บ้านหลังใหม่ที่คุยกันไว้ แล้วก็ไปบ้าน
ขอให้ตาสุขสมหวังนะลูกนะ
แม่นี่ดีที่สุด
อยากได้บ้านก็ได้บ้าน
แต่หนูอยากเกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้หนูได้ได้เจอเพื่อนคน
เหมือนกันเพื่อน
เออ
วันนี้
อืม
คนเดียว
แม่ก็ให้ตาสุขสมหวัง อยากได้บ้านปีนี้ก็ขอให้ได้บ้านนะลูกนะ
แล้วขอให้แม่ สุขภาพร่างกาย
อ่าแม่ขอให้หนู
อ่า
Happy birthday
to you
เป่าเป่าเป่ามากนะ
เออดูแล้วเพื่อนนู่นนู่นมาอีกเออดูแล้วนู่นนู่นนู่น
มาอีกมาอีกมาอีก
เข้าใจ
อ่ะมา
ไม่ต้องพูดแล้วมันเข้าใจกันแล้วเพื่อน
อ่านด้วยอ่าน
แล้วมึงล้วงตูดแม่เพื่อนตามเลี้ยงล้วงตูดผมมาดม
เอาเป่าเป่าเป่า
เอาเป่าก่อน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 ยี่สิบเจ็ดแล้วนี่
มาลีโตมา
เอออ่ะอ่ะ
บี เค แปดคืออะไรอ่ะใช่อ๋อเหรอ
ฮัลโหลครับคนดูครับคนดูนะนี่นี่นี่เพิ่งครับนุกอายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะเพื่อนมึงอย่าไปโกหกใน stream ว่ายี่สิบสองไม่ได้แล้วนะยี่สิบเจ็ดนะเพื่อน
มีความสุขมากครับพี่ไม่ก็ไม่ได้โกหกอยู่แล้ว
อ่าอ่านด้วยอ่านด้วยคิดยังไงอ่านด้วยด้วย
มีความสุขมากๆหิวหีก็หาอะไรอ่ะอะไรไม่รู้เนี่ย
หิวเหรอ
ไม่ไม่หิวครับเออไม่หิวจ้ะที่รัก
ไม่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 อย่าเพิ่งเพื่อนอันนี้รับปากกับนุกแล้วว่าทำให้ได้ถูกไหม
ใช่
วันไหนเข้าบ้านหลังใหม่
วันไหน
มีลูกปั๊บ
ฮะ
มีลูกปั๊บเลย
อ๋อเขาบอกเขาอยากมีลูกก่อนคุณแม่อยากเลี้ยงหลานแล้วมึงคุยกับแม่ก่อนแม่เขาอยากเลี้ยงหลานนะ
เออ
อยากลูกอยาก
เห็นไหม
เธอไปทำแม่ง
กิฟกิฟกิฟ
กิฟ
โอเคทำแม่
โอเคอ้าวแฮะ
เอ้ยรักจังเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บก่อน
อันนี้ไม่ขออะไรมาก
เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มเมียก่อน
ไม่ขออะไรมากขอนม
แม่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 
เอ้ เอ้ย
รักแม่นะครับมาก
อย่าเมามากเลยลูก
ครับแม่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 ดูกล้องแม่ดูกล้อง
ขอให้มีความสุขมากๆนะ มาลีสวยมากขอให้ได้บ้าน
ครับ
มือมืออะไรวะ
ใหม่ เร็วๆนะ
โอเค
ขอให้สุขสมหวังเดี๋ยวถ้าขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวให้ให้คิงมา
มาอยู่แล้วครับแม่
เออเนาะเออมาฉลองกันเลย
เพื่อนมาเดี๋ยวพี่เข้าไป
ผมจะบอกทุกคนว่าเพื่อนอ่ะอ่ะมันมีกันทุกคนแต่ว่าเพื่อนแท้ไม่รู้อ่ะมันรู้ไม่
ไปไปไปเออรัก
มันรู้มันรู้
แล้วแล้วไป
จบแล้วเหรอ?